เช้าวันพฤหัสนะคะ เช้าวันพฤหัสเด็กๆสี่ขาก็กำลังจะกินเม็ด หน้าตู้เหมือนเดิม ดูป้าตังดูป้าตัง ไปลูกไป เสร็จแล้วลูก ไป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 ยืนนี่ก่อน โอ้
เขาก็ตายแล้ว
ย ถอยลูกไปเร็วๆ
มันมาเลย
เออ ไม่รู้แล้วลูกรู้แล้วรู้แล้วไปนั่งไปนั่งไปไปรอไป หนูใครนั่งตรงตะกร้าขยะนะอ๋อข้าวสวย ถอยก่อนถอยก่อนลูกถอยก่อนถอยก่อน อืมเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเฉยเฉย เออ อันนี้ข้าวกล้อง ข้าวเหนียวเดี๋ยวก่อนเราอะเราโตแล้วลูกเฉย ปึ๊บอ้าวข้าวจี ไอ้ข้าวสาลีไม่ต้องมาลูกเดี๋ยวหนูกินอาหารลูก ปะตัง ไหนแล้วปะตัง ปะตัง สวยนี่เล่นมาเร็ว มาลงมาข้างล่าง อ๋อหนูไม่กินนะลูกเลย อันนี้ของน้องเดี๋ยวของน้อง หนูมากินนี่ลูกไอ้ตัวเล็กเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวกินแป๊บนึง ไอ้ ข้าวเม่ากับข้าวสาลี ลูกกินตรงนี้ลูก อ๋อไม่ต้องมองเลยของน้องลูกเราอะ อ่ะของน้องของน้องอึ๊บอ่ะ อ๋อของน้องลูก ไม่ต้องแย่งน้องนะลูกไม่เอา อีกตัวหนึ่งเจ้า ข้าวฟ่าง อันนั้นกินนมยังไม่ตื่น อันนั้นต้องป้อนนม นี่ค่ะเด็กๆสี่ขาบ้านนี้เป็นอดีตแมวโดนปล่อยทุกตัวนะคะ เหลือใครเนี่ยเหลือข้าวปุ้นกับข้าวปั้นแล้วก็ ถุงทองยังไม่มากิน แล้วก็หมาไอ้ข้าวตากแล้วก็ต่อมแต้มอยู่ข้างล่าง <laughs> ไอ้สองตัวนี่ไงแมวตึกล้างไอ้สองตัวเนี่ยสองตัว ข้าวเม่าแล้วก็ข้าวสาลี ตาหายเจ็บทั้งคู่แล้ว พาไปหาหมอมาตาหายเจ็บแล้ว ดูแลกันไป ดูแลกันไป เนี่ยก็ได้เวลาป้อนนมไอ้ข้าว ฟางแล้ว
ขึ้นมาทำไมเนี่ยหืม
อยากไปแย่งน้องทำไม เอ้า คิดได้เลย <laughs> อ้อนก็รู้ความเหมือนกันนะบอกของน้องอย่าแย่งก็ไม่แย่ง แต่อ้อนตัวเนี้ยเนี่ยชอบกินข้าวมากกว่ากินเม็ด ข้าวสาลี แล้วก็ข้าวเม่า กินอาหารเปียกผสมนมแพะนะคะ เพราะว่าเขายังไม่โต ยังฟันยังขึ้นไม่แข็งแรงดี มาแล้ว ไอ้ตัวพี่มาแล้ว เขากล้องแย่งน้องแล้ว กล้อง เขากล้อง <laughs> มาแม่มาหาแม่มา หาแม่มา นี่ข้าวสาลีนะคะทุกคน ดูนะคะนี่ตาหายแล้วนะคะนี่ตาหายแล้ว แม่นงดูแลตาหายแล้ว ใส่แจ๋วเลย ตาหายแล้วนะลูกเนาะ <laughs> หนูเป็นตัวเมีย เดี๋ยวก็ต้องทำหมันอีกสี่เดือนทำหมัน ดูดูเขากล้องมันแย่งน้องดูเดี๋ยวถ้าข้าวเมาอิ่มเก็บนะกล้องของน้อง มาหาแม่มา มามากินลูกเอากินลูก อย่าเราอะไม่ต้องเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องทั้งคู่เลย อย่าของน้องเราไปกินอาหารเม็ดเลย โตแล้วเราอะ เอามากินใกล้ๆแม่
ลงเลย ยัง
หนูมากินให้ลูก ไม่ต้องมาลูกนี่ของน้องเราอะให้มันรู้เรื่อง
อี เอาเข้ากว้าง
แม่ใหญ่คอยจะเรียกชื่อผิด ไม่เอาลูกกล้องของน้องลูก กล้องไปกินอาหารของเราเลยไม่ต้องมายุ่งกับน้อง กินลูก ไม่ต้องมอง เราโตแล้ว อึบ ว้า นมแพะของเด็กๆมีทั้งแบบซองแบบกระป๋อง เต๊ะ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 เลยกิน อ้าวอิ่มกันหมดแล้วเหรอ นั่นเห็นไหมเห็นไหม ฝนตกต้องมีกระบะทรายให้เดี๋ยวพอไม่มีฝนตกค่อยให้ลงข้างล่างแล้วก็ให้ไอ้สองไอ้สามตัวมันใช้กระบะทราย พอแมวตัวเล็กต้องใช้กระบะทรายลงใต้ถุนไม่ได้ ให้ลูกอิ่มไหมล่ะ ไปนี่แม่ผสมนมให้แล้วไปแล้วพี่กองมาอยู่แล้วพี่กองมาอยู่แล้ว สีเดียวกับข้าวกล้องเลยอันนี้ข้าวเม่า อันนี้ตัวล่าสุด เข้ามาอยู่เมื่อวันที่สาม มิถุนายน นี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้มาอยู่วันที่ยี่สิบแปดนี่ตัวนี้นี่ชูหน่อยอันนี้นี่นี่ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว <laughs> วิ่งเล่นแข็งแรง